นึ่งข้าวเหนียวร้อนๆค่ะ วันนี้กินข้าวเหนียว กะสิมีซุปหน่อไม้เนาะค่ะ อีกอย่างหนึ่ง ตามด้วยลาบหมู อันนี้เป็นแตงกวา แล้วก็มีแครอท มีถั่วฝักยาวนะคะ เฮาสิตำ ตำไอ้ ตำใส่ลูกชิ้นหมู ลูกชิ้นหมูลูกผสม ผสมไก่ค่ะ แล้วก็ใส่ไอ้ ปูอัด ใส่ขนมจีนค่ะ อันนี้เฮ็ดกินเองเนาะค่ะ อยาก คนอื่นบ่กินเรากินผู้เดียว ตำใส่ขนมจีนใส่น้ำปลาร้าเนาะค่ะ ใส่พริกขี้หนูสวนค่ะ เพราะว่าพริกขี้หนูสวนมันสิหอมเนาะค่ะ นี่พริกขี้หนูสวนนี่มันสิหอม เวลาตำ ก็เลยใส่พริกขี้หนูสวนตำ มันสิออกเผ็ดจักหน่อย แต่ก็บ่เป็นหยัง จริงๆอยากใส่กุ้งนำค่ะ ย้านกินบ่เบิดก็เลยสิใส่แค่นี้นะคะ ตำใส่ขนมจีน ตำขนมจีนค่ะ ใส่พริกขี้หนูสวน ขาดไม่ได้คือน้ำปลาร้าค่ะ น้ำปลาร้าส้มตำก็ใส่ชูรสไปนิดนึง พริกขี้หนูนี่ตำละเอียดไม่ได้มันเผ็ดมาก พริกขี้หนูสวน เอาความ เอาความหอม ตำแตงนะคะเนี่ย เพราะว่าไม่ได้ตำมะละกอใช้แตง แล้วก็มีถั่ว ถั่วเราก็จะไม่ตำ เราจะทำเป็นแบบชิ้นๆน่ะ ถั่วฝักยาว ปรุงรสก่อน ใส่น้ำมะนาว แล้วก็ จะใส่แตงลงไป ขนมจีนลงไป เหมือนตำซั่วนั่นแหละค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ใส่แครอทด้วยมันก็จะออกแดงๆ จะใส่ปูอัด ปูอัดนี่ตำไม่ได้มันจะเละ ปูอัดต้องเอามา คลุกเคล้า ตำไม่ได้ อร่อย อร่อยมาก หอมพริกขี้หนูสวน ไม่ใช่พริกกะเหรี่ยง ไม่ใช่ ไม่ใช่พริกไอ้อะไรอ่ะ เขาเรียกพริกอะไรเม็ดแดงๆ พริกสีดาเหรอ แต่นี่เราใช้พริกขี้หนูแทน ปูอัดก็จะตำไม่ได้มันจะเละ เราลวกเฉยๆ ลวกกับลูกชิ้น เสร็จแล้วตำแตง ตำซั่ว ตำมั่ว จบคลิปไว้แค่นี้แหละค่ะ ขอบพระคุณหลายๆที่เข้ามาติดตามกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ คนทุ่งกุลาผัดถิ่น สวัสดีค่ะ